สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับอ้ายแสนเกษตรบ้านนาคือเก่าครับ เอา คลิปนี้พาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยพี่น้อง ปุ๋ยมันสำปะหลังเดือนเคิ่ง หลังจากเบิกร่องออกแล้ว บัดนี้เฮาก็มาใส่ปุ๋ยกันพี่น้อง ใส่ปุ๋ยเร่งต้นเนาะ ใส่ปุ๋ยสูตร 15 15 ผสมปุ๋ยเกียร์พี่น้อง เนี่ย ผสมมาแล้ว ใส่กะหยอดหยอดไปเลยเนาะ ใส่กะหยอดไป หว่านไปเลยแหละพี่น้องนี่ หว่านไปจั่งซี้โลดนี่ โอ้ เนี่ย เนี่ย หว่านไปจั่งซี้โลดเนาะ หว่าน หว่านไปเลยพี่น้อง หว่านไปเลย เอาจั่งซี้ไปโลด ก็หว่านไป <coughs> ง่ายๆ พี่น้อง ใส่ร่องไปโลดเนาะ ง่ายๆ นี่ละ มันเดือนเคิ่งพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องหว่านไปเลย ใส่ปุ๋ยเร่งมัน เอา สั้นๆ แน่ล่ะพี่น้อง เนี่ยหว่าน ทั้งย่างทั้งหว่านพี่น้อง ทั้งถือกล้อง เอา นี่ล่ะ เฮ็ดง่ายๆ มันเดือนเคิ่งพี่น้อง ใส่ปุ๋ยก็ง่ายๆ หว่านต่อพี่น้อง เอา ฝากพี่น้องส่ำนี้ครับ ใส่ปุ๋ยมันสำปะหลังพี่น้อง ครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ